อาหารผิว ผิวเราเขาบอกว่าคนเราก็ต้องกินอาหาร ผิวก็ต้องต้องการการบำรุงดูแล อาหารผิวนี่เป็นยังไงคะอาจารย์
คำพูดนี้ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ผิวต้องการอาหารเช่นเดียวกับร่างกายต้องการอาหาร นะคะแต่นี่อาหารเข้าไปได้ยังไงอย่างเช่นก็บอกว่าผิวหนังสุขภาพดีไม่ดีเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่ได้ไปตรวจหรือว่าแต่ว่า สะท้อนจากสุขภาพข้างนอก
ค่ะ
สุขภาพข้างนอกก็คือผิวหนังถ้าผิวหนังเราสุขภาพดีแข็งแรงมันจะสะท้อนถึงว่าข้างในเราจะแข็งแรง ตับไตไส้พุงเราก็จะแข็งแรงนะคะสังเกตว่าคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยผิวหนังจะมีเลือดฝาด นะคะเต่งตึงไม่มีริ้วไม่มีรอยหรือว่าจุดด่างดำนะคะอันนี้คือลักษณะของคนที่มีสุขภาพกายแข็งแรง
อืม ค่ะ
นะคะสุขภาพอาหารผิวคืออะไรก็คืออาหารที่เรา กินหรือรับประทานครบทุกหมู่ถ้าเราครบทุกหมู่ขับถ่ายดีออกซิเจนดีนะคะสิ่งแวดล้อมดีอาหารใจดีนะคะเพราะฉะนั้นการขับถ่ายดีเนี่ยผิวพรรณก็จะสะอาด
อืม
นะคะคนที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะบางทีผิวมันก็จะหมองๆหรือว่าสักพักหนึ่งน่าจะเป็นฝีสังเกตว่าคนที่ท้องผูกนะคะถ่ายไม่ดีเนี่ยบางทีก็จะเป็นเม็ดฝีเม็ดสิวขึ้นมาอันนี้คือคนที่ท้องผูกท้องไม่ค่อยดีนะผิวพรรณก็จะไม่สวย
อืม อืม อืม
ทำนองเดียวกันอาหารที่เรากินครบทุกหมู่นะคะมันก็จะเผื่อแผ่เพราะว่าเส้นเลือดฝอยที่กระจายไปตามผิวหนังชั้นลึกๆเนี่ย
อืม
ผิวหนังเราก็ได้ออกซิเจนครบ
ค่ะ
นะคะวิตามิน อี วิตามิน เอ ครบคนที่อาหารผิวไม่ได้รับอาหารดีพอเนี่ยผิวจะแห้งจะลอกจะเหี่ยวนะคะอย่างเช่นคนขาดวิตามิน
อืม
A วิตามิน E นะคะผิวหนังเนี่ยก็จะแห้งนะคะหรือบางคนก็ผิวก็จะลอกง่ายแตกง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นการอาหารเนี่ยก็ได้อาหารผิวนี้ผิวหนังจำเป็นที่จะต้องได้อาหารผิว
ค่ะ
ถ้าอาหารเรากินครบทุกหมู่แต่ว่าถ้าอาหารเรากินไม่ครบบางคนก็เอ๊ะผิวแห้งทำยังไงนะคะก็อาจจะเสริมโดยการใช้เครื่องสำอาง
อืม
นะคะครีมบำรุงผิวอันนี้ก็ได้ไม่ยาก
อ๋อค่ะอาจารย์ก็ให้ความเข้าใจเรื่องอาหารผิวทีนี้อาจารย์คะ อ่าอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่เขาพูดกัน คลอโรฟิล กินแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะเลือดลมดีเพราะว่า สารประกอบในคลอโรฟิลเนี่ยมีลักษณะคล้ายเม็ดเลือดแดงของคนอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์มีวิธีแนะนำผู้บริโภคไหมคะว่าจริงๆแล้วมันได้ผลจริงไหมอะไรเงี้ยนอกเหนือจากเครื่องสำอางนิดนึงนะคะ
อืมคลอโรฟิลน่าจะ ไม่น่ามีความสัมพันธ์มากมายนะคะ
อืม
ไม่น่าจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของเม็ดเลือดนะคะเม็ดเลือดเนี่ยเป็นตัวนำออกซิเจนไปสู่ผิวนะคะคลอโรฟิลมันก็สำหรับพืชนะคะการที่เราจะเอาคลอโรฟิลมาใส่ในเครื่องสำอางก็ไม่น่าจะมีผลอะไรต่อผิวหนังของเรามากมายนะ
อืม
มันจะไปเปรียบเทียบกับเม็ดเลือดเราไม่ได้เพราะเม็ดเลือดเรานำออกซิเจนไปสู่เส้นเลือดฝอยที่ไปอยู่ตามผิวหนัง
อืม
ทำให้ถ้าตรงไหนเลือดฝาดดีอะไรดีเนี่ยมันก็จะสมานแผลนะคะได้ค่อนข้างดีผิวหนังก็จะเปล่งปลั่งซะมากกว่าสมองก็จะความจำก็จะดีนะคะแผลก็จะแห้งไวหรือว่าคนที่มีแผลถ้าบอกว่าอออกซิเจนดีได้ครบเนี่ยนะคะแผลก็จะสมานได้ดี
อืม ค่ะ
มันจะคนละ